จะไปทุกคนเนะาะวันนี้ก็อนสิมาสอนวิธีการลิงเกมฟรีในคอมพิวเตอร์โดยใช้เพียงแค่แอปเดียวเนาะก็คือแอป,ปโปกี้อีกเนาะเกมเด็กนะ้อยน้อยนึงเนานะโอเคขอเขาต้เข้าไปทีพลนโครมแอพิวคัมวาพีโอคีไโอเคสิเนาะโปกี้นะเนาะไปเลยครับนี่เนาะเขียนว่าฟรีออนไลน์เกมฟรีฟรีออนนไล์เกมออนไลน์นครับคน เคไปเลยเอาเดียวอ๋อคะนๆนั้นคนั้ต้องเป็นแบบถ้าเขียนว่า p o k อ y com เนอะ com มสิเนาะโอเคนี่ไหนแหละไปเลยเข้าไปเลยเอ้าว เอตรนร่ยังคนเนาะเขียนว่าโพกี้สิเนาะนี่เนาะเอเขียนสิเนาะโป๊กี้ดอตคอมแบบซีครีสีส่เกมนัมนะโป๊กี้ดอตคอมเออครีสิเบอร์อ่ามาเข้ามาให้เหลยเนาะโอเคหน้าตาก็กจะเป็นะสนะีเนาะคนเนาะ กมมากมายเนาะโอเคนี่พอพูดลเกมทูเเกเอ่อแอคเคเกมแต่โอกเอออก,เกมคาเกม,มีมากมายคนเนาะม,มีมากมายเลยนี่บ็อกซิงก่งเกมโอเคคุกกิ้งเกมโอเคสมิเนาะก็ลืมกดไลค์ like, กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นใจในการกิจต่อไปเด้อบาย